โอ้โห เตรียมตัวรับมือให้ดี พรุ่งนี้ 4 พฤศจิกายน ประเทศไทย เจอฝนถล่มหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน อย่าเพิ่งคิดว่าเรื่องนี้ไกลตัวเพราะกรุงเทพก็ไม่รอด แต่เอ๊ะ ทำไมฝนถึงตกหนักขนาดนี้ แล้วเราจะรับมือกับสถานการณ์นี้ยังไงดี มาหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเตือนแล้วว่าพรุ่งนี้ 4 พฤศจิกายน ทั่วประเทศไทย มีโอกาสเจอฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างคลื่นลมในทะเลก็แรงขึ้นด้วยนะครับ สูง 1-2 เมตรเลยทีเดียว ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลของเราก็หนีไม่พ้นฝนฟ้าคะนอง 70% แถมมีฝนตกหนักบางแห่งด้วย เตรียมร่มเตรียมเสื้อกันฝนให้พร้อมนะครับ แล้วจังหวัดไหนบ้างที่ต้องระวังเป็นพิเศษ กรมอุตุเผยว่าจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษคือตาก กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม เพชรบุรี และแน่นอนกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลของเรานั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อน ภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแบบนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน คำแนะนำสำหรับพี่น้องเกษตรกร ช่วงนี้อากาศแปรปรวนมากๆ ขอให้เตรียมป้องกันความเสียหายที่จะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตร ด้วยนะครับที่สำคัญคือต้องดูแลรักษาสุขภาพ ให้แข็งแรง เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อาจทำให้ไม่สบายได้และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางสัญจร โดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนตกหนัก เพราะอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ สาเหตุที่ทำให้ฝนตกหนัก ปรากฏการณ์ที่ทำให้ฝนตกหนักในครั้งนี้เกิดจากร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างแถม ยังไปเจอกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางอีก ในขณะเดียวกันบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทย ตอนบนทำให้เกิดการปะทะกันของอากาศเย็น และอากาศร้อนชื้นส่งผลให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ สถานการณ์ในภาคใต้สำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลางคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรอ่าวไทย และทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทย และทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง พยากรณ์อากาศรายภาค 18 นาฬิกาวันนี้ถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้เช้า ภาคเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร และพิจิตร อุณหภูมิต่ำสุด 21 ถึง 24 องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10 ถึง 14 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 21 ถึง 24 องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 14 ถึง 18 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง นครนายกฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกเศร้ามีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส ข้อถกเถียงที่น่าสนใจ บางคนอาจมองว่าการพยากรณ์อากาศมีความแม่นยำไม่เพียงพอ และอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด ได้คุณคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ แล้วคุณมีวิธีการเตรียมตัวรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยอย่างไรบ้าง มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ